ชัดเจนเป็นต้นเหตุ ที่ทำให้พี่เจ๋งแค้นชินครับ
กูบอกให้มึงเอามาจากบ้านเยอะไงทำไมมึงเอามาแค่นี้วะ
เจ๊ขอโทษครับ
มึงร้อยมาทำเหี้ยอะไร
ในตอนนั้น จอมเป็นหัวโจก คุมฝั่งอุดรพิทักษ์ครับ ไม่ว่าใคร ก็กลัวแก๊งของจอมครับ
มึงเป็นใครวะ
กูเพื่อนชัดเจน ต่อไปเนี่ย มึงอย่ายุ่งกับเพื่อนกูอีก
มึงก็ล้มกูให้ได้ดิ
มึงพูดเองนะ
เพราะชินช่วยชัดเจนไว้ ชินเลยมีเรื่องกับจอมอยู่ตลอดเลยครับ
มึงหมายความว่าไงวะที่มึงจะไม่ให้เงินกูอีกอะ
ต่อไปนี้ แก๊งไอ้จอมไม่ได้คุมโรงเรียนนี้แล้ว
เฮียอะไร กูบอกมึงแล้วไงว่าอย่ายุ่งกับเพื่อนกู
ถ้าใครถูกมันแกล้ง มาบอกกู กูจะปกป้องทุกคนเอง เพราะทุกคนคือเพื่อนกู
แม้ว่าชินจะสู้เพียงตัวคนเดียว ชินก็ไม่เคยกลัวเลยนะครับ
แล้วแก๊งแกชื่ออะไรอะ
จำเป็นต้องมีชื่อแก๊งด้วยเหรอ
มึงระวังครับ
มีก็เท่ดีนะเว้ย กูอยากอยู่แก๊งเดียวกับมึง
กูด้วย เชี่ยทำเพื่อนกู ซึนามิ ซึนามิก็แล้วกัน
สึนามิ
หลังจากเหตุการณ์ในวันนั้น ชินก็กลายเป็นคนคุมฝั่งอุดรพิทักษ์แทนจอมครับ ไม่มีใครถูกรังแกจากแก๊งของจอมอีก แต่ว่า มันมีเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นครับ เพราะจอมแพ้ชิน พี่เจ๋งก็เลยโกรธจอมมากครับ
มันอายุเท่ามึง เป็นนักเรียนเหมือนมึง มึงยังชนะมันไม่ได้เลย แล้วมึงจะคุมใครเขาได้จอม กูส่งมึงไปคุมอุดรพิทักษ์ ไม่ได้ส่งไปแพ้ มึงจะทำยังไงก็ได้กูไม่สน แต่มึงต้องล้มมันให้ได้ ถ้ามึงทำไม่ได้นะ ธุรกิจเรากับเด็กที่นั่นพังยับแน่
ผมไม่อยากสู้กับไอ้ชินแล้วไงพี่
ทำไม มึงกลัวมันเหรอ มึงเป็นน้องหัวหน้าแก๊งเขี้ยวมังกรนะ
เฮ้ย เอ้ไอ้อะก็พูดแต่เรื่องแก๊งอะ ผมเบื่อว่ะ ผมแค่อยากให้เราสองคนพี่น้องอะ กลับไปเป็นเหมือนเมื่อก่อน
ชีวิตที่ต้องขับรถตลอนไปเรื่อยนะ ชีวิตที่ไม่มีบ้านจะซุกหัวนอนนะ มึงฟังกูนะไอ้จอม ชีวิตแบบนั้นนะแม่งไม่ work
แต่อย่างน้อยผมยังมีพี่ไง
พี่เจ๋งอยากให้จอมคุมอุดรพิทักษ์ให้ได้ เพราะถ้าจอมคุมอุดรพิทักษ์ไม่ได้ จอมก็ไม่มีทางคุมแก๊งเขี้ยวมังกรต่อจากพี่เจ๋งพี่ชายจอมได้ครับ ในคืนนั้น จอมประสบอุบัติเหตุรถชนเสียชีวิตครับ เพราะแบบนี้ พี่เจ๋งเลยแค้นชินมากครับ โทษว่าที่จอมตายเป็นความผิดของชิน แต่ชินก็ไม่เคยกลัวพี่เจ๋งเลยครับ เพราะแบบนี้ชัดเจนเลยเป็นห่วงชินมากครับ